อ่าสวัสดีครับทุกคน วิดีโอนี้นะมาอัปเดตให้นะเป็นเนื้อหานะครับที่เราจะใช้รูนทาโร่ในการทำนายสุขภาพนะครับอ่ะ เรื่องเกณฑ์สุขภาพเนี่ยจริงๆอาจารย์สอนในหลายๆคลิปไปแล้วนะว่า <coughs> อ่ะโทษที <coughs> นะครับ เอ่อไม่อยากให้มุ่งเน้นไปทำนายว่าแบบทักคนนั้นคนนี้จะเป็นมีโอกาสเป็นโรคนั้นนะมีโอกาสเจ็บป่วยด้วยโรคนั้นโรคนี้อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้พูดบ่อยมากๆนะเพราะว่าเรื่องของสุขภาพนะครับ ผู้ที่จะทำการวินิจฉัยได้คือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับหรือว่าคุณหมอที่รักษาโรคนั่นเองเนาะแต่ถามว่าทำนายได้ไหมมันทำนายได้นะถ้าเราเห็นข้อบกพร่องในจุดไหนๆนะครับอะไรใดๆก็ตาม ทักหรือบอกเขาว่า อยากให้ไปตรวจตรงนี้อย่างละเอียดเพิ่มเติมอ่านะครับแล้วก็ให้เป็นหน้าที่ของแพทย์ผู้รักษาไปนะครับ ว่าจะมีการวินิจฉัยอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะจริงๆเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะทุกคน อันดับแรกเดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนมันบางทีอ่ะ เราเห็นว่าตัวเราเองสุขภาพดีใช่ไหมไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรไม่ได้มีอาการอะไร มันก็อาจจะไม่รู้นะต้นสายปลายเหตุของโรคเนี่ยบางทีมันเกิดขึ้นโดยที่มารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่แบบเป็นอะไรหนักๆแล้วนะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นนะครับการทำนายเนี่ยมันก็เหมือนกับการ เสี่ยงนะครับจับคำทำนายขึ้นมาแล้ว พอเห็นว่ามีโอกาสที่ตำแหน่งนั้นๆนั้นๆอาจจะมีปัญหาแล้วให้เขาไปปรึกษาแพทย์เนาะซึ่ง จากประสบการณ์เนาะตั้งแต่สอนมานะแล้วก็เคยใช้ผังมาด้วยตนเองนะทำนายให้ผู้หลักผู้ใหญ่สมัยก่อนนะครับ ก็มีความ มีเกณฑ์ที่จะเข้าเป้าเนี่ยนะครับค่อนข้างสูงนะครับบางทีเห็นจุด บางจุดอะไรอย่างเงี้ยนะทักบอกเขาไปเขาก็มีปัญหาตรงนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เขาเรียกว่าเป็นแนวทางกันแล้วกันนะแต่อย่าไปพึ่งพาเฉพาะดวงชะตาหรือว่าการเปิดดวงอย่างเดียวนะครับทุกคนเรื่องของสุขภาพเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองนะครับต้องเข้าใจตัวเองนะแล้วก็ สังเกตอาการดีๆนะครับไม่ใช่เป็นอะไรนิดๆหน่อยๆก็ปล่อยจน อย่างบางคนปวดท้องบ่อยๆอะไรเงี้ยพอไปตรวจ พอเป็นหนักๆขึ้นพอไปตรวจอีกทีกลายเป็น มีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้กระเพาะอาหารอะไรอย่างนี้ก็มีเนอะก็มีหลายๆเคสนะครับที่ เราเราเปิดทำนายดวงชะตากันใช่ไหมแล้วก็มีความใกล้เคียงแบบนั้นเอาวันนี้สาธิตให้ดูกันแล้วกันแต่อย่างที่บอกก็คือว่า ไม่อยากให้ไปศึกษาตำราที่อ้างอิงว่าอ่าเปิดมาแบบนั้นแบบนี้อย่างอย่างเช่นเขาบอกดูเกณฑ์สุขภาพให้หน่อยนะเปิดมาเจอไพ่นั้นนี้นะหรือว่าเปิดมาเจอรูนอะไรแบบนั้นแบบนี้ปั๊บแล้วก็ไปทักเขากลจนวิตกจริตเนี่ยนะฮะ นะฮะบางทีแบบบางตำรานี่เขาจะระบุไปเลยนะขึ้นมาไพ่ใบนั้นใบนี้นะหรือว่าขึ้นอักษรรูนอะไรมาเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะเป็นโรคนั้นมีเกณฑ์ที่จะเป็นโรคนี้นะให้ระวังโรคหัวใจมะเร็งตับปอดโอ้โห คนรับคำทำนายรู้สึกยังไง <laughs> บางทีเขาก็รู้สึกท้อแท้เหมือนกันนะบางทีนะเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องเกณฑ์สุขภาพเนี่ยมันก็ค่อนข้างเซนซิทีฟนะทุกคนจะพูดโพล่งๆไปเลยอย่างเงี้ยโดยที่ไม่รับผิดชอบคำพูดตัวเองมันก็ไม่ได้นะครับเป็นนักพยากรณ์ที่ดีต้อง รู้จักที่จะเรียบเรียงคำพูดนะ หรือทักบอกเขาเนี่ยให้เขา มีกำลังใจมากขึ้นนะสามารถที่จะฟื้นฟูร่างกายไปตรวจสุขภาพร่างกายมีสุขภาพจิตที่ดีนะสุขภาพก็จะได้ดีตามไปด้วยนะครับทุกคนข้อนี้ก็เป็นข้อควรระวังนะเอาไปสามนาทีแล้วนะอ่ะ มาลองดูนะครับทายเกณฑ์สุขภาพนะ เอ่อสมมุติ ไม่มีเจ้าชะตาใช่ไหมเอาเป็นตัวตัวตัวอาจารย์เองแล้วกันนะเกณฑ์สุขภาพในช่วงนี้เป็นเช่นไรนะครับอาจารย์จะหยิบเสี่ยงหยิบรูนขึ้นมาสามชิ้นนะ ทอยลงไปนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมา ไอ้เรื่องคำทำนายเกี่ยวกับเกณฑ์สุขภาพมันไม่มีในหนังสือนะทุกคนแต่เดี๋ยว จะเอา บทความนะครับที่สรุปเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเนี่ย ลงลงให้ในกลุ่มก็แล้วกันเนาะเป็นวิทยาทานไปนะครับ ตรงนี้ได้ดากาสเคนัสแล้วก็เบรคานากับหัวนะเราจะเห็นแล้วว่าตัวปัญหาอาจจะเป็นที่เบรคานากับหัวใช่ไหมทีนี้ความหมายคืออะไรนะก็ต้องมาไล่ดูนะ <coughs> อ่ะ เอาจากอะไรก่อนเอาเคนนัสก่อนละกันนะครับเคนนัสเนี่ยจะลิงก์กับสมองสติปัญญานะพลังของการฟื้นตัวนะครับไฟภายในตัวธาตุไฟภายในร่างกายนะสอดคล้องกับจักระที่หกด้วยเพราะฉะนั้นนะอาจจะเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนนะครับหรือว่าระบบไฟฟ้าภายในร่างกายนะระบบเส้นเส้นประสาทนะฮะ ที่อยู่ภายในร่างกายนะครับ ถ้าตั้งตรงแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะในเกณฑ์สุขภาพก็อาจจะเป็นอะไร สติปัญญาดีนะพลังการฟื้นตัวตัวที่ดีอะไรแบบนี้นะครับอืม ในส่วนของดากาสบ้างดากาสอ่ะ อ่ะเดี๋ยวนะเอาดูเบคาน่าก่อนดีกว่าเนาะดูเบคาน่าก่อนเบคาน่าเนี่ยจะหมายถึงการฟื้นฟูนะส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นไปทางสุขภาพของสตรีใช่ไหมครับแต่ขึ้นกับผู้ชายก็ไม่เป็นไรนะอาจจะเป็นในลักษณะของการเยียวยาการรักษาบาดแผลนะครับ เอ่อ ถ้าเป็นสุภาพสตรีเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของเต้านมมดลูกหรือระบบอ่าเขาเรียกว่าอะไร ระบบสืบพันธุ์หรือ เอ่อที่ที่ที่เกี่ยวอ่าอาจจะเป็น จะ <laughs> อวัยวะเพศอะเนาะเออประมาณนั้นอะนะนะก็ก็มีส่วนอยู่ตรงนั้นเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าในลักษณะของผู้ชายนะจะมุ่งเน้นไปทางในลักษณะของเอ่อการเยียวยารักษาบาดแผลนะครับซึ่งตรงนี้มันอาจจะจำกัดความว่าเป็นบาดแผลภายในใจก็ได้นะหรือว่าเป็นเป็นบาดแผลที่ ภายนอกก็ได้นะครับอืม เพราะฉะนั้นถ้าเบคคาน่ากลับหัวก็อาจจะมี ความไม่สมดุล เกิดขึ้นเกี่ยวกับฮอร์โมนก็ได้อ่าอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถามว่ามีอะไรที่ต้องระมัดระวังอะไรขนาดนั้นไหม ยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นเนาะยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นอาจจะเป็นลักษณะของการ ฟื้นฟูร่างกายตัวเองแต่ว่าไม่ได้สมบูรณ์เขาเรียกว่าอะไรการฟื้นตัวไม่ได้สมบูรณ์นะอันนี้ก็อาจจะตรงนะถ้าเป็นสุขภาพของอาจารย์นะเพราะว่าช่วงนี้พักผ่อนน้อยนะครับแล้วก็ลงงาน <laughs> ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะก็อาจจะมีเอฟเฟกต์อะไรต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นนะมีส่วนที่จะเป็นไปได้นะอ่ะมาดูดากัสบ้างนะครับดากัส ดากัสเนี่ยจะเป็นในลักษณะของ สุขภาพร่างกายที่ เหมือนกับการเริ่มต้นใหม่หลังจากผ่านช่วงแย่ๆมาอะไรเงี้ยเหมือนกับเป็นการฟื้นฟูการบำบัดการขจัดของเสียออกจากร่างกายนะครับ เอ่อ จะมีข้อควรระวังไหมสำหรับดากัสอาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะก็คือว่าเขาเป็นคำเตือนว่าอย่ามองข้ามอาการเล็กๆหรือสัญญาณเล็กๆที่อยู่ภายในร่างกายนะมันจะส่งผลกับ สุขภาพโดยตรงได้อีกเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยนะฮะจากที่วิเคราะห์ตรงเนี้ยนะจากสามรูนที่บ่งชี้มาเนี่ย เรายังติดตัวเบคคาน่าใช่ไหมที่เห็นไม่ชัดเจนเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าอักษรรูนเนี่ยไม่สามารถที่จะ ทำนายแบบ ละเอียดหรือเฉพาะจุดได้เหมือนไพ่ทาโร่นะต่อให้คุณเปิดเป็นเจ็ดจักระก็ตามนะหรือว่ามาไล่เปิดตามอวัยวะมันไม่สามารถที่จะสเปซได้นะครับเพราะว่าอักษรรูนมีแค่ยี่สิบสี่อักษรดังนั้นเนี่ยการทำนายของอักษรรูนจะเป็นอะไรที่มันกว้างๆเนาะ ตรงนี้นะครับ มันอาจจะต้องมาเชื่อมโยงกันในเรื่องของพลังงานธาตุด้วยนะ ตรงนี้นะครับเคนนัสดากัสเนี่ยเป็นธาตุเคนนัสธาตุไฟนะดากัสธาตุลมธาตุไฟเพราะฉะนั้น นะครับในความหมายของเคนนัสกับดากัสเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์นะไปด้วยกันนะครับ จะติดขัดก็ตรงเบคคาน่ากับหัวนะนั่นหมายความว่าอะไร เอ่อด้วยพลังสติปัญญานะความสมบูรณ์ของ การคิดนะครับสุขภาพพลานามัยที่กำลัง ฟื้นฟูเริ่มต้นใหม่เนี่ยนะครับอาจจะมาเกทับเบคคาน่าอยู่นะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามข้อผิดพลาดหรือข้อบกพร่องในร่างกายของเบคคาน่าเนี่ยกำลังจะถูกลบล้างไปในอนาคตอันใกล้นี้เพราะพลังของสอนรุ่นนี้นะครับเข้ามาข่มเบคคาน่าเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมีความเป็นไปได้ดังนั้นเนี่ยการทำนายเราก็จะชี้วัดไปเลยว่า ในลักษณะของสุภาพบุรุษเนาะของผู้ชายก็อาจจะบ่งชี้ไปเลยว่า ตอนนี้ร่างกายเนี่ยนะครับหลังจากที่ ทรุดโทรมนะหรือเสื่อมสมรรถภาพบางสิ่งบางอย่างนะครับ ฮอร์โมนที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรความบกพร่องของฮอร์โมนที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้กำลังจะคลี่คลายและกำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะอนาคตอันใกล้นี้ก็จะสามารถที่จะฟื้นฟูนะครับพลังของสติปัญญาฟื้นฟูนะครับในเรื่องของการ การเริ่มต้นใหม่ของสุขภาพที่ดีนะเป็นการดูแลสุขภาพนะอะไรประมาณนี้ไปนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนพอเราจับรูนแล้วใช่ไหมเราใช้ไพ่นะหน้าไพ่ที่อาจารย์แนะนำเนี่ยก็คือ เอ่อเต่ามังกรนะครับมีสาธิตแล้วนะนะครับในกลุ่ม ในกลุ่มนี้ก็มีสาธิตนะให้คุณไปดูในเมนูคู่มือของไพ่ทาโร่นะครับ เรื่องของการทำนายสุขภาพและผังเนี่ยนะครับบอกเลยว่าชัดเจนมากเดี๋ยวเรามาดูว่าพอมาลิงก์กันเนี่ยบางทีเราอาจจะเห็นนะครับต้นสายปลายเหตุของเบรคคาน่าหรืออะไรใดๆมากขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะสับไพ่ก่อนนะ แล้วก็ใช้ไพ่ทั้งหมดสิบสองใบนะครับทุกคน อืม เดี๋ยวมาดูนะครับ อาจารย์ไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเลือกสุ่มหยิบแบบนี้เลยนะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งคืออะไรนะครับ สมองใช่ไหมกลางศีรษะสมองนะครับอ่า อันนี้ก็เป็น ใบหน้าซีกขวานะครับใบหน้าซีกซ้ายนะมันก็จะเกี่ยวข้องกับดวงตานะครับเกี่ยว เกี่ยวกับคิ้วขมับอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยสามใบนี้ค่อนข้างทำงานจับประสานกันอยู่เนาะ ใบต่อมาอันนี้เป็นแขนขวานะครับ เอ่ออันนี้เป็นปอดหลอดลมนะครับอันนี้เป็นหัวใจนะอันนี้เป็นแขนซ้าย พื้นที่จำกัดมากเลยใช่ไหม ไม่เป็นไร <laughs> ใครอยากศึกษาผังใหญ่เดี๋ยวไปดูนะไปดูในคลิปที่เคยทำมาให้แล้วนะครับเอ่อ อันนี้จะเป็นขาขวานะครับอันนี้จะเป็นอวัยวะเพศระบบขับถ่ายระบบสืบพันธุ์นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นขาซ้ายนะ อ่ะอาจารย์จะเอาแบบนี้แหละนะครับ ประหยัดเนื้อที่ดีเหลือเกิน อืม ดูแล้วนะ ดูแล้วนะมีเกณฑ์ แขนซ้าย ใช่เลยนะครับช่วงนี้โอ้โห อ่ะ เห็นหน้าไพ่ไม่ชัดไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวดู คือเราดูเนี่ยเวลาเปิดไพ่เราดูพลังงานไพ่ที่ค่อนข้างติดลบอยู่ตรงไหนมากก็จะสื่อถึงการทำงานที่ไม่สมบูรณ์ของอวัยวะนั้นๆนะครับ อืมอย่างตรงเนี้ยนะครับเปิดออกมาหน้าไพ่ค่อนข้างสมบูรณ์ เห็นไหมตรงกลางสมองเนี่ยได้เป็น The Sun อาจารย์มองชัดเจนเลยว่าเคนนัสก็เลยมาลิงก์กันตรงนี้เลยเห็นไหมครับนะการทำงานที่สมบูรณ์นะสติปัญญานะการฟื้นฟูเกี่ยวกับ ระบบความคิดนะอะไรต่างๆนะจักระที่หกอะไรเงี้ยนะ มาลิงก์กับเคนนัสนะครับในส่วนของดากาสนะครับ ถ้าเป็นดากาสเนี่ยมันสื่อถึงเรื่องของ เอ่อการขจัดของเสียออกจากร่างกายด้วยนะเพราะฉะนั้นนะฮะอวัยวะที่ เชื่อมโยงมากที่สุดนะอาจจะเป็นตัวเนี้ยนะครับ The Chariot เนาะ The Chariot นะครับ ตรงนี้น่าจะลิงก์มากที่สุด นะเพราะนั้นดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแหละแต่ปัญหาเดียวนะครับที่ บ่งชี้นะอาจารย์คิดว่าตัวเนี้ย เหนื่อยเกินนะครับแขนซ้ายโอ้โหตรงเหมือนกันนะ นะแขนขวาแขนซ้ายเพราะว่า ก่อนหน้านี้คอบ่าไหล่ <laughs> แล้วเส้นเส้นเอ็นที่ ตั้งแต่อะไรอะตั้งแต่ตั้งแต่ไหล่ซ้ายอาจารย์แล้วก็ไล่ขึ้นมาที่หลังศีรษะโอ้โห มัน มันล้ามากเลยมันมันมันจะได้เรียกว่าอะไร ไป ไปทำงานที่เชียงใหม่ปรากฏว่าที่นอนที่โรงแรม <laughs> น่าจะสปริง มีปัญหาหรืออะไรสักอย่างโอ้โหกลับมานะครับปวดตุ๊บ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 เป็นอยู่หลายวันนะ เป็นอยู่หลายวันนะครับแฮงแมนขึ้นมาเนี่ยมันเป็นลักษณะของ การทำอะไรที่เกินตัวหรือว่าหนักเกินไปแบกรับภาระอะไรที่มันหนักเกินไปนะการเสียสละที่ต้องทำอะไรบางสิ่งเนี่ย อาจจะมีความเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้น โดยองค์รวมทั้งหมดเนี่ยนะครับของสุขภาพถ้าเป็นตัวอาจารย์เองนะไม่ได้ติดอะไรเลยนะ The Fool นี่ไม่ไม่ได้ไม่ได้สื่อถึงเรื่องสุขภาพอะไรที่มันชัดเจนมากมายขนาดนั้นนะแต่อาจจะ มันก็ลิงก์กันนะอย่างที่อาจารย์บอกใช่ไหม ปวดศีรษะไล่ขึ้นมานะที่เส้นที่เส้นหลังศีรษะอะไรเงี้ยมันอาจจะสืบเนื่องกันมานะ The Fool กับ Hanged Man เนี่ยนะครับอาจจะไล่มาตรงนี้ ก็มีเกณฑ์ที่ตรงในส่วนของอาจารย์เพราะฉะนั้น เบรกคณะกับหัวเนี่ยมันก็เลยเป็นตัวปัญหาแล้วก็มาบ่งชี้นะในอวัยวะ ที่เราเปิดมาในตำแหน่งนั้นๆนั่นเองนะครับ อืม Hanged Man นะ กับเบรกคณะกับหัวอาจารย์คิดว่าน่าจะเป็น สาเหตุ เนาะ หรือว่าเป็นตัวบ่งชี้ที่ชัดเจนของเบรกคณะที่กลับหัวนั่นเองนะเห็นไหม ถามว่ามีอะไรน่าเป็นห่วงไหมถ้าเกณฑ์สุขภาพแบบนี้ไม่น่าเป็นห่วงเลยเลยนะครับเนาะด้วยพลังของรูนนะครับมีดากัสกับเคนนัทเข้ามาประสานอยู่นะเพราะนั้นนะครับ อาการเจ็บป่วยนะ บาดแผลนะจะไม่ว่าจะเป็นบาดแผลทางจิตใจบาดแผลทางร่างกายหรือว่าเนี่ยนะฮะ เรคน่ากำลัง ลิงก์มาแล้วก็เชื่อมโยงกับ เส้นเอ็นแขนซ้ายคอบ่าไหล่ที่อาจารย์เล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นมันก็ ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ซึ่งตอนนี้ ค่อนข้างดีดีขึ้นพอสมควรแล้วนะเพราะว่าพักผ่อนเพียงพอแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลงงานจาน <laughs> ค้างงานจานแผ่นไม้นี่อีกสามแผ่นนะครับก็เดี๋ยวจะรีบเร่งทำให้ภายในวันสองวันนี้จะเอาให้เสร็จเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องพักน้ำยาเลยอีกแล้วก็เออลูกค้าที่สั่งเข้ามาทั้งทาง ช้อปปี้ เองในเพจเอง รอกันนานมากแล้วนะครับรู้สึกเกรงใจมากๆเลยนะ <laughs> เดี๋ยวรีบทำให้เดี๋ยวรีบทำให้แน่นอนนะครับ อืม นะถ้าเปิดเกณฑ์แบบนี้บอก ถ้าเจอเกณฑ์ลักษณะแบบนี้คือไม่ได้ไม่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 มีอะไรน่าเป็นห่วงขนาดนั้นนะครับเออก็ การเยียวยารักษานะครับอะไรต่างๆก็จะ ค่อยๆดีขึ้นนะ เป็นการทำนายที่ชี้เฉพาะจุดได้มากขึ้นนั่นเองนะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวจะแปะ ความหมายของอักษรรูนที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพไว้ให้แล้วคุณลองลองลองไปเช็คกันดูแล้วกันนะว่า เข้าข่ายเข้าเกณฑ์อะไรอย่างไรนะครับก็เป็นการสาธิตเฉยๆว่าถ้าใช้ทำนายร่วมกันเนี่ยอ่ะมันเห็นภาพ ถ้าใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะจริงๆเนี่ยแค่ไพ่ทาโร่มันก็คุมแล้วใช่ไหมแต่พอเราเปิดอักษรรูนด้วยมันก็ช่วยผสานกันแล้วก็ให้เราเห็นภาพอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นนะข้อดีอะไรต่างๆของการทำงานภายในร่างกายคืออะไรที่มันเด่นชัดขึ้นมานะข้อบกพร่องมีอะไรไหมที่ต้องเอ่อระวังเป็นพิเศษอ่าอะไรแบบนี้นะครับก็ ก็จะเห็นภาพขึ้นมามากขึ้นนั่นเองเนาะ อืมตรงนี้ก็ ดูถ้าเป็นสุขภาพโดยรวมนะส่วนตัวอาจารย์เองก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับมากมายนักนะ เอ่อ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับค่อยๆดีขึ้นนั่นเองนะโอเคโอเค อ่ะพอประมาณนะครับจะพยายามทำคลิปให้มันสั้นแล้วก็กระชับขึ้นนะทุกคนจะได้เอ่อ เดี๋ยวมาอัดให้อีกหลายๆคลิปเลย <laughs> วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ นะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปะอันนี้ไว้ให้นะครับเดี๋ยวแปะความหมายไว้ให้ โอเค